ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชม ภูเขา ที่มีหิมะนะครับที่ตอนนี้เขากำลัง หิมะกำลังละลายนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองซังกาเลนนะครับ ในคลิปครั้งแรกที่ผม เอาลงให้ดูนะครับที่เป็นช่วงที่หิมะปกคลุมอย่างหนาแน่นเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ ตอนนี้หิมะกำลังละลายนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ที่หิมะที่กำลังละลายเลยนะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เมืองซังกาเลนขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ